สวัสดีค่ะชาวสิงห์ทุกท่าน คลิปนี้ก็เปิดไพ่ยิปซี ชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนะคะ ชาวสิงห์เดือนนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมายพวกเอกสาร ความไม่ระมัดระวัง แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยที่ทำงาน ที่เรียนที่ศึกษา พวกคดีความเอกสารอาจจะมีการทำผิดพลาดและก็ถูกโกง หรือว่าการรอคอยเงิน การตัดสินใจที่ต้องรอคอย การหมุนเงินไม่ทัน รวมถึงหนี้สินการวิ่งเต้น เรื่องเงินทอง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพวกเครดิต กับอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยพวกบ้านหรือที่ทำงาน รวมถึงทำเลค้าขายด้วยนะคะ ถ้าเป็นเยาวชนวัยเรียนก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ศึกษา ก็อาจจะเดือดร้อนไม่ค่อยสะดวกสบาย มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยหรือว่าสถานที่ทำงาน รวมถึงการออกจากงานสูญเสียรายได้ หรือไม่ก็รายได้น้อยลง เยาวชนวัยเรียนก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาที่มีการเปลี่ยนแปลง สถานศึกษา แล้วก็ความวิตกกังวล ด้านความรักก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรักซ้อนนะคะ แล้วก็ถูกหลอกลุ่มหลง อาจจะเป็นรักต่างวัย แล้วก็เป็นเรื่องของโรงสุขภาพก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหาหมอไปโรงพยาบาล ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ โดยทั่วๆไปของชาวราศีสิงห์ ท่านที่ต้องการรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็สามารถเข้าไปดูได้คลิปหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของชาวราศีสิงห์เดือนมกราคมนะคะ แต่ว่าจะเล่ายาวกว่านี้ ไอ้นี่ก็สั้นๆ ก็ขอบคุณมากค่ะที่กรุณารับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Khun Me Ong ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ